สวัสดีครับพี่เกิร์วันนี้เรามาละกับเกมดีดเรียว อี พี หก เดี๋ยวรอคนกันนะ นานนาน นานแสนนาน คลิปนี้ไม่ยาวนะ คลิปนี้ไม่ยาว ไม่ใช่ อี พี รวมนะครับ จำไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ อี พี รวม น่าสนใจดีนะ โอ้แต่เขาไม่เข้า เลย เราต้องได้ข่าวเราต้องได้ข่าว ต้องได้ข่าวโอ้ ตัดภาพเลยกันนะครับจุบโอ้โห ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะนะ รอตั้งนานโอ้โห รอตั้งนานโอ้โห ขนาดตัดภาพแล้วนะ แล้วคนสุดท้าย โอเค คือสิ่งที่ต้องการ สำหรับผม ไปวันนี้ อี พี หก ชิวๆ เออเออเออโอ้โหนานจัง เขาช้าเกิน มันขายเร็วจังวะ นี่เราจะใช้ปืนนี้อย่างเดียวเลย อาวุธที่เราจะใช้ ซื้อแล้วนี่ เอ้าไอ้นี่ ฮะ ฮะ คนครบทุกคนครับโอเคพร้อมเลย วันนี้เพื่อนผมก็ไม่มาเลยกับผมเช่นเคย ทุกคนต้องรู้แน่นอน W นำหน้านะเป็นตัว O ตรงกลางแล้วก็ W ตัวข้างหลัง U O W เออ เพื่อนเราเองนะ จะทำอะไร จะทำอะไรคอยรู้นะ อย่าอย่า อย่าเลยอย่าเลย อือหือกระดมยิงเป็นกระดอง โอ้ยิงไกลมากอู้ยิงไกล นี่ ยิงเลยเออ สนุกจังเลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะอีกกี่นาทีอู้สามนาทีโอเค อี พี หกหนังไม่ได้ยาว ไม่ได้ยาวขนาดนั้น เป็นยาละสั้นๆ ฮะ เออยิงหัวเลย เชื้อเพลิงเราไหวไหมเนี่ย เชื้อเพลิงเราโอ้ฮะ เจอหมู่บ้านเลย นี่กระแพงอะไรกันเนี่ย เล่าเด้งเด้งเด้ง ได้ได้ได้มามามาโอ้โหโอ้เยี่ย มาเลยมาเลย เออ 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 ระวัง เออ เฉีย เอ้ย หนักกลานชะมัดเลย โอ้โหเยอะมาก เออเออเออ โอ้โหมันมาก สนุกจัดโอ้โห เสียงอะไร สมาธิหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห อี พี หก เละมาก สู้กันอย่างมัน นานนาน ไปต่อ เฮ้ย อะไรอะ ไม่เอาละ ธนบัตร ถ้า เราจะทำการเก็บ เปิดเราไหวไหมอะ เปิดเราจะไหวไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไปแล้วเอ้ยอือ เก็บฐาน บ้านนี้ไม่ค่อยมีแต่เราก็เก็บฐาน เขาข้ามบักน่าจะบักแบบนี้โอเค ไปลุยต่อ อยู่อีกแล้วหรอ รำคาญ ตายเถอะ จัดการง่าย โอ้โหนอนเอ็งแรงหมดเลย ฝั่งนี้ต้องมีละ ออกตรงนี้เราจัดการไปแล้ว ลุยต่อ เชี่ยเชี่ยเชี่ย อูอาอี ทำไงดีเรา ของ เลย แค่ไม่กี่บาทเอง สี่สิบบาท ขึ้นมาแล้ว เกิดละเกิดละ ซื้อ ยี่สิบห้าบาท นี่ใช้ตังค์ให้คุ้ม นี่คือสิ่งที่เรายอมซื้อไปทั้งหมดทั้งมวล ไม่ ตัดภาพไป แป๊บนึงเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำ กลับละ มาดื่มเที่ยวก่อน ยืนตรงนี้เพิ่มความ เพิ่มความเป็นสุขในราตรีโอ้โห งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้ อี พี เจ็ด ได้ดูแน่นอน